มันปูวันนี้นะคะทุกคน ล้นตะกร้าจ้ะ วันนี้ไม่ล้นตะกร้าไม่ออกป่านะคะ ดูดอกนี้ก่อน ดูดูดอกนี้อ่ะเก็บให้เป็นของขวัญแก่ท่านผู้ชมนะคะ ดอกนี้ โพด เพอเวอร์เพอว่าจ้ะ เห็ดมันปูเห็ดป่าอเมริกานะคะไปขออภัยวันนี้ เก็บเห็ดไม่ได้ตัดขาเพราะว่ายุงจะหามข้าพเจ้า เราไปตัดขากันที่บ้านจ้ะ ไปจ้ากลับบ้านนะคะ ไปกลับบ้านจ้ะกลับบ้าน เจอกันที่บ้านนะคะ ผัดกะเพราจ้า เมนูเด็ด นี่มันได้เดี๋ยวต้องมุดหน่อยนะทุกคน มันสวยอะ สวย ยังไงก็ต้องมุดค่ะ ป๊าด งามแต่ว่า โอ้ยไม่เสียแรงที่มุด ไม่เสียแรงที่มุด งาม งามจ้ะกองตรงนี้ เก็บให้ครบ เดี๋ยวกลับบ้านต้องอาบน้ำอย่างหนักเลยทุกคน เพราะว่าขวัญมุดสุดๆเลยวันนี้ นะดู ใบไม้ใบไม้ขออภัยทุกคน ใบไม้บัง ยักแย้ยักแย้ไม่มีผู้ช่วยเข้ามาช่วยถือกล้อง ต่อ ต่อจ้ะ อันนี้คือวันนี้นี่เก็บโหดมากเลยขวัญอะ มุดป่าน่ะ วางไปแล้วก็สองดอกสุดท้าย มั้งคิดว่า ขี้เกียจแงะแล้วแงะไปก็เจอ นี่ ดูสองดอกสุดท้าย ปะโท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 เฉพาะจุดนี้ทุกคนดู อ่ะใบไม้ นี่เฉพาะจุดนี้ จะออกยังไงเนี่ย มุดต่อจ้ะทุกคนจุดนี้มันจะ อี poison ivy มันจะเยอะหน่อยจริงๆผมไม่อยากเก็บแต่เห็นดอกใหญ่เบ้อเร่อเบ้อร่าอยู่ตรงนั้นอันนั้นไม่มี poison ivy อ่ะ เอาไหมล่ะ เอาไหมล่ะทุกคน โอ้ ใหญ่แต่ใหญ่ว่าเพราะว่าเพราะว่าแล้วมันแก่แล้วบ่เอาแล้วบ่ ไม่เอาละไป ไปต่อจ้ะ ทุกคนจุดนี้เกือบ เกือบพลาด เอาตะกร้าเข้าไปดีกว่า มัน มันจะล้นแล้วขวัญขี้เกียจหามเข้าไปอะแต่ก็ต้องเอาไปเพราะว่า พอเก็บแล้วมันก็กำออกมาไม่หมดอะ เลยขี้เกียจเดินหลายรอบ จุดนี้สวยจ้ะ สวยมาก อ่ะ ดูจ้ะ กอนี้ ดูขาก่อน งามงาม นู่น ตรงนี้อีกอันหนึ่ง ปัดโธดูอันนี้ มันก็เขียมตีขึ้นเนาะ มันมาขึ้นยัดอยู่อย่างเงี้ย แล้วก็ดอกใหญ่ใหญ่ทุกคนดู เอาล้วงมา ทำโมสั่งโค ปาด หยุดปาดไม่ได้นะคะตลอดทางมันจะออกป่าแล้วนี่ โอ้ ไป ต่ออีกจุดหนึ่งสุดท้ายนะคะทุกคน สุดท้ายนี่ ขอบอกเลยว่าขวัญเห็นดอกใหญ่มากเพราะตอนขวัญเดินเข้ามาขวัญ ชะแง้ดูละ ชะเง้อดูละ ไปเข้าไปจ้ะ จุดนี้คือจุดปิดท้ายของขวัญ เสร็จเราจะกลับบ้านนะ เราก็จะเสร็จงานของเราแล้วแล้วดูตรงนี้ทุกคนอันนี้เห็ดอีหยังเนี่ย ดูมันปูตรงนู้นเห็นไหม ขึ้นเหลืองๆเต็มแต่มันเป็นดอกเล็กๆอันนั้นขวัญก็จะไม่เข้าไปนะ อันนี้ขวัญจะเปิดวิดีโอยาวๆเลยนะทุกคน มา มาทางนี้ เพราะว่า เปิดวิดีโอยาวๆเลย ไป ตามตะกร้าเห็ดไปนะคะทุกคน เห็นไหมมีไหมตรงนี้ นี่คือสภาพในการเดินหาเห็ดนะเจอละข้างหน้าเนี่ย เดี๋ยวเอาดอกนี้ก่อน สวย สวยตลอด สวยตลอดเห็ดป่านี้ ตรงนี้จ้ะ ไม้จะทิ่มตา สำรวจก่อนที่แน่ๆตรงนู้นฝนเห็นอยู่ดอกใหญ่ ตรงนู้น นี่จ้ะ แต่อันนี้เปิดก็เจอนะทุกคนขอบอก นี่ นี่ เปิดก็เจอจ้ะดูขาก่อน โอ้ สองดอกบักเอก อันนี้ที่ยังไม่ได้เปิดอีกนะทุกคน ไม่อยากจะเปิดละ เหนื่อย <laughs> เอา เอาที่มันโผล่ขึ้นมาแล้วกัน <laughs> เอาขาเละละอันนี้ไม่ได้ ขาเละละ เอาที่มันโผล่ขึ้นมาแล้วกันนะทุกคน เดี๋ยวงานใหญ่ก็คือต้องไปคลีนเห็ดอีกนะคะ มา ต่อทางนี้ค่ะ ต่อทางนี้จ้ะ ใบไม้บังขออภัยจ้ะ สวยงาม ล้นจ้ะล้น อันนั้นก็ล้มไปแล้ว โดนอีกวางเตะหรือเปล่าก็ไม่รู้ มาเช็คต่อจ้ะ สแกนนะคะ สแกนป่าก่อนออกนะคะ นู่นฝั่งฝั่งซ้าย ขวัญคันมือมากเลยตอนนี้ทุกคนเพราะยุงมันกัด ขนาดใส่ถุงมือมันก็ยังเอาไม่อยู่ มาจ้ะ จุดนี้ขอเก็บแบบรัวๆได้ไหมอ่ะ ก็มีอยู่นะที่ ที่ได้อ่ะ อันนี้ก็เละตุ้มเป๊ะไปกับตัวทาก มีดอกนี้สวย สวยจ้ะ อันนี้ได้ อันนี้ได้ ทุกคนจะถามว่าขวัญเก็บไปทำไมตั้งเยอะใช่ไหม ขวัญก็จะไปฟรีซไว้นะปีนี้ เพราะว่าปีหน้าเราก็ไม่แน่ใจว่ามันจะขึ้นมาให้เราเยอะหรือเปล่า ทุกคน ไม่ไหวแล้วค่ะ ยุงหามขวัญ บอกเลยว่าล้นค่ะ ล้นรอบนี้ล้นตะกร้าจริงๆ โอ้ย ดูสิ ยุงมันแบบว่อนเลย ขวัญก็ จะกลับบ้านแล้วนะคะ ทุกคนไม่ไหวแล้ว คงต้องอาบน้ำอย่างหนักนะคะ ฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้นะคะ ขอบคุณมากนะคะ ที่ติดตามรับชมกันมาตลอดค่ะ แล้วก็ขอขอบคุณมากนะคะสำหรับทุกคอมเมนต์ทุก subscribe นะคะ ไปก่อนจ้า บ๊ายบายจ้า แล้วเดี๋ยวเราเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ไปแล้วค่ะทุกคน ไปแล้วค่ะ ไป ไปเจอกันที่บ้าน เดี๋ยวไปตัดขาที่บ้านนะคะ ทุกคน ไปจ้ะ